สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นแบบดอมแบบประตูนั่นเองครับผม ซึ่งซึ่งแบบดอมมันก็คือแบบประตูนั่นแหละครับ แบบประตูที่เราจะได้มาประตูแล้วก็ต้องเดินประตูไปเดินประตูแล้วก็จะมีสัตว์ประหลาดมาคอยกัดหัวเรามาจิกตูดเราให้เราตายนะครับแล้วเราก็ต้องเล่นอย่างนี้วนไปวนไปจนกว่าเราจะถึงประตูหนึ่งร้อยนะครับ ไปเลย แบบดอมมันจะเป็นยังไงเนาะ โอ้ แมลงเข้าตา โหลดดิ้ง อ่ะตาย นี่อะไร นี่ปุ่มอะไรอะ ปุ่มย่อ มันชัก โอ้ยแหลกโอ้ยโอ้ยแหลกอย่าแหลก โอ้ค้าง โอ้ยโอ้ยใครอะไรมาวะโอ้โอ้ย มันเป็นอย่างนี้แหลกเกมอะไรเนี่ย กุญแจอยู่ไหนเอากุญแจอยู่นี่ โอเคได้กุญแจแล้ว โอ้ยอย่าแหลกดิมันมันแหลกจังอะ โอ้ยเล่นไม่ได้แล้วเนี่ยจะหลุดหรือเปล่า อย่าบอกนะว่าหลุดอะ อย่าไม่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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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  โอเคได้แล้วได้แล้ว เนี่ยอย่างนี้จะเล่นยังไงแกหนีสัตว์ประหลาดยังไง ปีศาจสัตว์ประหลาดยังไงประตูที่สอง พี่ตู้ ฮะ ตู้เสื้อผ้า แต่ทำไมไม่มีเสื้อผ้า อ๋อนี่ไงที่เราเก็บเงินมาเราก็จะได้เงินทางขวาบนเนี่ย อืมอันนี้ประตู มาแล้ว ลาลาลา ไปอย่างรวดเร็วครับไม่รอไม่ดีไม่ลามมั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 มแล้ว เราต้องเดินไปให้เร็วไม่งั้นคลิปเราจะยาวนะครับ ผม ชึบ ไปแล้ว ชึบ ตู แมวหาหาของไป เล่นโทรศัพท์นะครับ มือถือเนี่ยมันก็จะเอ้ยเจอไฟไฟแช็ก โว้ แบตรถเลย ไปเลย ล่าละล่ะ มืด ไปเช็คอ๋อนี่ไงไฟแช็กมันติดแล้วก็สว่างอ่ะ ไม่ใช่เหรอ เฮ้ยนี่ตัวผ้าลูกขัดตัวผ้าเฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรเฮ้ยเสียงอะไร อะไร อะไรทำไมไฟดับ ตัวอะไรอะ ตัวอะไรมากลัวไม่อยากเล่นแล้วว่ะ ทำไงนี่หากุญแจเหรอ ไปเช็คไปลนแล้วก็เปิดได้ปีตก ตกใจเอ้ย ไปเช็คไปลนไม่ได้นี่กุญแจวางอยู่เลย เปิดนี่ไหน ตกใจผี <coughs> เสียงอะไรไม่รู้อะแบบอยู่ดีเมื่อกี้ไฟกับพี่มึงไหล เราไม่ได้จ่ายค่าใจค่าไฟนะ ค่าใจอะไรวะ โอเคเราไปอย่างรวดเร็วเลยนะไม่เราบชินโตแล้ว รับรับบับวิ่งไปวิ่งไป ประตูที่สิบแปด เราจะเจอกับอะไร ไหม ประตูนี้แล้วสิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เฮ้ยอะไรไฟกระพริบไม่ได้จ่ายค่าไฟอีกแล้วว่ะโอเค เสียงเสียงเสียงมาอีกแล้ว อ๋อถ้าผมต้องได้ยินเสียง เวลาจะเสียงแบบ อะไรก็ไม่รู้แล้วมันก็จะมา มันไม่เสียงแล้วเราก็ต้องรู้ ทางยาว มียาสปีดไหม แบบเนี้ย อัดมาห้านาทีแล้ว ยังไม่ได้อะไรเลย เจอสับ โอ๊ย เจอสัตว์ประหลาดอยู่แค่ตัวเดียวโอ๊ยว่า ไอ้พ่อมึง ไอ้เอ้ยตกใจ ตัวอะไรวะไอ้ปงโป้อะไรน่ะไอ้ที่มันอ้าปากของค้างอ่ะ ตัวอะไรวะ ทำไมอ่ะ อุ้ย ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยมันคือตัวอะไรอ่ะน่ากลัว มันเหมือนผีอะไรก็ไม่รู้อะโบอะไรสองตัวเจอสองตัวแล้วอ่ะ แล้วมันมาได้ไงมันไม่ส่งไม่เสียงอะไรเลยอ่ะ อ่าอะไรอ่ะ อ๋อไปต่ออีพีหน้าแล้วกันประตูเท่าไหร่เนี่ยเออประตูที่ยี่สิบห้าเดี๋ยวต่อประตูยี่สิบห้าที่ อี พี เดิมนะ ไปแล้ว ติดตามด้วย